ผมประกาศแบบให้ให้ให้ฟรีเลยนะ ไม่คิดค่าดาวน์อะไรเลยนะครับ มีอยู่หนึ่งคอมเมนต์นะครับ รถไฟฟ้านะครับ ไมล์เกินแสนโล อย่าไปซื้อ สวัสดีครับ ผมโก้จากช่อง Sideline Review นะครับ วันนี้นะครับโจหัวกันได้เรื่องที่ว่ารถไฟฟ้าไมล์เกินแสนโล อย่าไปซื้อนะครับ เรื่องราวมันเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ครับที่มาที่ไปนะครับ ผมไปลอง Neta X มานะครับ แล้วก็อยากจะขยับขยายนะครับ เลยประกาศขาย neta V คันนี้นะครับ ด้วยไมล์ตอนนั้นนะอยู่ประมาณแสนหนึ่งหรือแสนสองเนี่ยแหละครับ คราวนี้เนี่ยพอประกาศขายลงใน Facebook นะครับ ผมประกาศแบบให้ให้ให้ฟรีเลยนะ ไม่คิดค่าดาวน์อะไรเลยนะครับ แล้วก็ให้ไปผ่อนต่อกันเองนะครับ ซึ่งตอนนั้นยอดมันจะอยู่ประมาณ สามแสนได้มั้งนะครับ อันนั้นพูดถึงเอาไอ้ที่พูดมาเนี่ยหลายเดือนแล้วนะ คราวนี้ปรากฏว่าพอโพสต์ไปเนี่ย มีอยู่หนึ่งคอมเมนต์นะครับ เขามาเม้นถามว่าไอ้เขามาเม้นบอกว่ารถไฟฟ้านะครับ ไมล์เกินแสนโล อย่าไปซื้อนะครับ เดี๋ยวประกันก็หมด ผมก็มานั่งคิดดู เออ มัน มันก็อาจจะจริงของเขาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมอะขายไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยจะมาเลยขับเนี่ย เจ้าเนี่ยขับต่อยาวเลยนะครับ ตอนนี้เลขไมล์ก็ไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปว่ามาทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมลองไปนั่งคิดดูเนี่ย ถ้าเป็นเราจะซื้อรถมือสองไฟฟ้า ไมล์เกินแสน คุณจะกล้าซื้อไหมนะครับ ซื้อซื้อได้ที่ราคาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้ามือหนึ่งก็ลดลงลดราคาลงมาแบบกระหน่ำ summer sale กันมาก ยกตัวอย่างเช่น neta V คันนี้ผมซื้อมา ห้าแสนห้าหมื่น เลขกลมๆ ตอนนี้ สี่แสน กว่าๆก็ซื้อได้แล้วรถมือสองใช่ไหมฮะ แล้วยิ่งไมล์เกินแสนอีกเนี่ย มันก็จะทำให้รถเนี่ยมันขายยากขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็เลยขับไปครับ ดูท่าแล้วจะใช้จนกว่าจะพังนะฮะสำหรับ neta V คันนี้นะครับ ก็เลยแผนจะซื้อรถคันใหม่ก็เลยเลื่อนไปก่อน เพราะว่ามันขายคันนี้ไม่ออกนะครับ ก็ใช้ต่อไป เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ มาครับ รถคันนี้นะครับ เดิมๆนะครับ ด้านหน้าไม่ได้มีอะไรพิเศษพิสดารนะครับ ยางนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Michelin เอ็กซ์ เอ็ม ทู นะครับ ถ้าใครสนใจจะเปลี่ยนยางผมก็แนะนำนะ เป็นยางที่ทนมากเลย แล้วก็นิ่มเงียบดีด้วยนะครับเนี่ยอายุดอกยาง ยางอันนี้อายุประมาณเกือบสองปีนะครับ รถผมอายุสองปีพอดีเลยนะ เนี่ยดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับ แต่แน่นอนถ้ามิชลินก็จะแพงหน่อยประมาณหมื่นกลางๆเลยนะครับ โช้คตอนนี้ใส่ Profender อยู่นะครับ ก็ถือว่าทนทานใช้งานดีนะครับ ไม่เจอปัญหาอะไร ใส่ ที พี เอ็ม เอส นะครับ วัดลมยางอันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับใช้รถที่มันไม่มีวัดลมยาง เบรกเดิมหมดนะครับ เดิมสนิท มาดูด้านนอกอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่ใส่ไว้ก็คือฝาท้ายไฟฟ้า อันนี้ใส่ตั้งแต่แรกเลย ก็ยังใช้งานได้ดีๆอยู่นะครับ ด้านหลังลกไปหน่อยนะฮะ ปิดเดียนะครับ อายชาวบ้านเขา ประมาณนี้นะครับส่วนข้างใน ทำอะไรไปบ้าง ข้างในก็ เครื่องเสียงครับเป็น รักในเสียงเพลงนะฮะก็ทำเครื่องเสียงซะหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเครื่องเสียงก็ใช้เป็น ลำโพงคู่หน้านะครับแยกชิ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เป็น ดี เอส พี แอม นะครับตัวหนึ่งนะครับที่มันเป็น sub box ในตัวนี้ก็จะมีปุ่มปรับตรงนี้เพราะฉะนั้นพอผมมีตรงนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ไอ้พวกตัวอุปกรณ์ควบคุมแอร์อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ใส่นะครับเดิมๆไปใช้มือโยกเอานะครับ แล้วก็ลงแอปนิดหน่อยนะครับใช้สำหรับใช้ Apple CarPlay ก็คือตัวกล่อง CarLink Kit ตัวนี้ใช้ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วล่าสุดผมก็เพิ่งซื้อไอ้ตัวนี้มาไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีขายนะครับแต่ว่าเวลามันยึดเนี่ยมันจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับมันจะเบี้ยวๆหน่อยแต่ใช้งานได้นะครับผมก็ใช้งานเนี่ยง่ายเลยนะครับเวลาเอาโทรศัพท์แปะอย่างนี้ เนี่ยดูดติดนะครับแล้วมันแรงแรงด้วยนะมันเติมเนี่ยติดปักเลย นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะใช้งานของเราได้นะครับประมาณนี้ส่วนอันอื่นๆไม่มีเลยนะครับไฟเฟยเลยผมไม่ได้ทำเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับ รถก็คันนี้เออเปลี่ยนเบาะเบาะเปลี่ยนนะครับ ปรับกระดกได้ลองไปดูคลิปเก่าๆผมนะครับตัวเบาะนะฮะ คราวนี้เรามาเข้าเรื่องไอ้ตัว แสนสามนะครับว่าตัวรถไมล์แสนสามเนี่ยมันไม่น่าซื้อเนี่ยเพราะว่าประกันมันใกล้จะหมดจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขากลัวแบตมันจะเสื่อมกัน นะครับซึ่ง จากที่ลองใช้มาเนี่ยแสนสามเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วแบตแทบไม่มีผลอะไรเลยนะตัวแบตรถไฟฟ้านะครับแต่ว่าด้วยเนื่องด้วยที่ว่ามันใกล้จะหมดอายุประกันน่ะอย่างประกันระบบ อุปกรณ์นะครับประกันไฟฟ้าอะไรพวกนี้มันก็อยู่ที่แสนห้ารถผมก็เหลือหมื่นกว่าโลเองก็จะหมดแล้วหมดประกันแบตเตอรี่นะครับแสนแปดก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อรถไมล์แสนกว่าที่เป็นรถไฟฟ้า นะครับคุณก็อาจจะเสี่ยงหน่อยมันก็เลยเป็นที่มาว่า พี่คนนั้นเขาก็เลยแนะนำว่า อย่าไปซื้อนะครับรถไมล์เกินแสนนะครับแล้วงี้ ถ้าเกิดว่า เราขับกันไปเรื่อยๆแล้วไมล์มันเกินแสนแล้วรถไฟฟ้าตลาดมือสองมันจะเป็นยังไงเออผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับเวลาคุณจะซื้อกันเนี่ย ราคามันจะขนาดไหนแน่นอนว่าถ้าเกิดมือสองรถไมล์ไม่เยอะนะครับสามสี่ห้าหมื่นเนี่ยมันคงขายได้นะครับแต่ถ้ารถไมล์เกินแสน ทำยังไงก็ไม่รู้นะครับมันจะออกมาเป็นยังไงภาพผมยังนึกไม่ออกนะจะไปซื้อรถใหม่ก็ไม่กล้าซื้อตอนนี้นะครับขับน้ำมันรถน้ำมันเนี่ยเออพูดถึงรถน้ำมันเนี่ย ไมล์แสนกว่าบาทเอ้ยไมล์แสนกว่าไมล์สองแสนนี่มันซื้อขายกันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับรถน้ำมันนะฮะตราบใดที่คุณดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวข้างในดีนะครับบำรุงรักษาเปลี่ยนอุปกรณ์ตามรอบของมันนะครับคุณใช้ไปเถอะครับมันไม่มีปัญหาหรอกนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าซื้อขายรถมือสองผมว่ารถน้ำมัน จะขายได้ง่ายกว่านะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะผมคิดว่ารถน้ำมันขายง่ายกว่าถ้าไมล์คุณเกินแสนขึ้นไปแล้ว นะฮะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารถไมล์เกินแสนเนี่ยไอสภาพแบตเตอรี่มันเป็นยังไงนะครับสำหรับ neta v คันนี้แน่นอนว่าเราก็คงจะไม่ใช้ความรู้สึกกันนะฮะนี่ ผมก็มีเจ้าตัว โอ บี ดี นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเอาลองไปเสียบดูแล้วลองวัดกันดูว่า ไอ้รถไฟฟ้าไมล์เกินแสนอย่างเงี้ย ค่าแบตเตอรี่เนี่ย State of Health เนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ โอเค มาดูกันครับ อ่าอันนี้นะครับผมก็เสียบตัวอะแดปเตอร์นะครับ เป็นบลูทูธนะครับ เข้าช่อง โอ บี ดี ไปแล้วนะครับ ศูนย์เขาไม่ได้เช็คให้เราก็ช่วยเหลือตัวเองนะครับ ซื้อมาลองนะครับ ตัวนี้แล้วผมก็จะมีแอปตัวนี้ เป็นภาษาจีนนะครับ ตอนนี้เขาเป็นภาษาอังกฤษด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ใช้แต่ภาษาจีนมาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คตัว State of Health กันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ของผมก็เป็น neta v นะครับ เพราะว่าภาษาจีนไม่ออกนะครับ แต่ว่า ก็ มั่วๆเอาฮะ มาจากตัวนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ จริงๆเคยเข้าไปดูเมื่อนานมาแล้ว กับไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันกิโลนะครับ State of Health มันจะอยู่ที่เท่าไหร่เอา เอส โอ ซี ไป SOH อ่ะอยู่นี่ นะครับ แล้วก็ กดดู มาดูกัน State of Health นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสามเจ็ด นะครับ รถวิ่งไป หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ก็ยังถือว่า เปอร์เซ็นต์ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ State of Charge ผมอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ลองดูมันตรงกันไหม เนี่ยเห็นไหมฮะ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คือแน่นอนว่า ไอ้รถ รถไฟฟ้าเนี่ย ไมล์เกินแสนเนี่ย มันก็ดูตัวเลขมันก็ไม่ค่อยน่าจะอยากจะซื้อเอามาใช้เท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าคุณจะเอาไปใช้จ่ายตลาดนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็มาลองให้ดูว่า ไมล์ถึงแม้มันจะแสนกว่านะครับ แต่แบตเตอรี่มันก็เสื่อมไปนิดเดียวเองนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ผมไม่ได้ลองเสียบตั้งแต่ได้รับรถมาด้วยนะครับ ตอนนั้นยังไม่รู้นะครับว่าเรารถรับรถมาเนี่ยไมล์มันอาจจะมีตัวแบตเตอรี่ S State of Health อาจจะ เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบเจ็ด ก็ได้นะครับ หรือมันเต็มร้อยเราก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ไว้เป็นข้อมูลนะครับ ก็ขายไม่ออกนะครับคันนี้ใช้ยาวไปนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะจริงๆแล้ว neta v มันก็มีข้อดีนะครับ คือว่ามันเป็นรถไซส์เล็กนะครับ ขับมันก็คล่องนะครับ จี๊ดจ๊าดนะครับ วิ่งในเมืองหาที่จอดง่ายสะดวกความแรงเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้งานได้สะดวกคล่องตัวมากนะครับ และที่สำคัญผมว่ามันน่าจะซ่อมง่ายเพราะระบบมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะครับ ผมถอดบงถอดแบตหรือเปลี่ยนบงเปลี่ยนแบตเองนะครับ ก็ไม่เห็นมันเป็นไรนะครับ ไฟเฟยไม่มีอะไรโชว์ นะครับ ติดเครื่องเสียงก็สนุกสนานนะครับหรือกันมัน โอเค ก็ไว้เป็นข้อมูลเท่านี้นะครับ คุณลองคิดดูว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ กับรถรถยนต์ไฟฟ้าไมล์แสนกว่าโลนะครับ อย่าไปซื้อคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเจอกับตัวนะครับ ขายไม่ออกนะฮะคือถ้าจะขายออกผมว่ามันคงจะต้องต่ำกว่า สองแสน เขาถึงจะซื้อกันมั้ง <laughs> อะไรประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนครับ อยู่ดีๆจะเอาเงินไปทิ้งทำไมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ